วันนี้พามาชมความงามของทะเลหมอกที่ยอดภูผาดักนะครับ ยอดภูผาดักนะครับ ที่เรามาวันนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะพี่ 6 โมงครึ่งเกือบจะ7 โมงแล้วนะครับเนี่ยหมอกยังหนาอยู่เลยนะครับผม ที่นี่อำเภอสังคมนะครับ
บ้านม่วงอำเภอสังคม
บ้านม่วงอำเภอสังคมนะครับ
ทะเลหมอกจะอยู่ถึง 11 โมง
โอ้ทะเลหมอกจะอยู่ถึงจนถึง 11 โมงเลยครับ ว้าว จะมีใครรู้ไหมเนาะว่าอำเภอสังคมก็มีแบบนี้นะครับ
ไม่ต้องไปแล้วเมืองจีน
อืม
ไม่ต้องไปคุนหมิงแล้ว
สุดยอดครับ สุดยอด นะครับ ภูผาดักนะครับ ภูผาดักนะครับ สวยมากสวยมาก